ครับวันนี้นะครับพบกับอูมนะครับ มาชมบรรยากาศที่ แม่อมกินะครับผมที่ อำเภอท่าสองยางนะครับ ผมจังหวัดตากนะครับ ผมไปดูทะเลหมอกกันนะครับ ดูรอบๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าที่นี่ครับผมมันสวยเสียเหลือเกินนะครับ ดูนะครับผม วิวทิวเขานะครับ ผมสวยมากเลยนะครับ ผมก็เต็มไปด้วยแบบสายหมอกนะครับ ผมยาวไปนู่นเลยครับ ผมโอ้รู้สึกว่ามันงามตาเสียเหลือเกินนะครับ โอ้พระอาทิตย์กำลังแบบ ส่องขึ้นเลยนะครับ โอ้ก็รู้สึกว่ามันสวยนะครับผมก็ได้ขับรถผ่านนะครับผมที่จะเดินทางไปที่จังหวัดตากนะครับ ผมก็มาจากอำเภอแม่เสรียงนะครับรู้สึกว่าโอ้โห แบบว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมมันสวยมากเลยนะครับผมเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับผมป่าไม้นะครับผมยังเขียวอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับผมยังเป็นป่าดิบชื้นอยู่นะครับผม แบบว่าโอ้โหมันงามตา
เยี่ยมเลยครับผม
โอ้โห รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยอะ ธรรมชาติมากอะ
สวยมากเลยเคยมาที่นี่ไหม
โอ้ ครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งเคยมา
เคยเจอไหม
ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอะ
ดูครับดู
รู้สึกที่นี่แบบบรรยากาศหนาวมากอะดูสึก ไม่ใช่หน้าหนาวมันรู้สึกยังหนาวเลยอะ โอ้โห
โอ้ดูสิครับสวยงามนะครับ ดูมุมสูงนะมุมสูง โอ้ ยอดเลย
ไป
โอเคนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้ติดตามต่อไปนะครับผม